อ่ะส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของคุณพระช่วยของจริงตัวจริงค่ะแหมแล้วก็มีพระกระโดดกำแพงด้วยนะคะสองต่อเลย ก็คือเราเล่าไปเนาะเมื่อวานนี้มีพระสองรูปค่ะ
ใช่
กระโดดข้ามกำแพงมา เพื่อมาช่วยแม่ค้าที่กำลังถูกคนร้ายพยายามที่จะฆ่าปาดคอเธอ
ครับ
แต่ว่าพระมาช่วยซะก่อนนะคะคุณผู้ชมคะทำให้ตัวของผู้เสียหายเนี่ยรอดจากความตายมาได้ ล่าสุดค่ะจับได้แล้วนะคะ คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าผมไม่ได้จะปาดคออะไรหรอก ผมแค่อยากได้ทรัพย์สินเท่านั้นเอง แต่ฟังแล้วมันก็ขัดแย้งเหมือนกันนะคะ กับเหตุการณ์ที่คลิปวงจรปิดจับภาพได้ เป็นคลิปนี้ค่ะ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ ตัวของคนร้ายเห็นไหมคะ เข้าไปในร้านขายของอ่ะ หลังจากนั้นก็ล็อกคอเลยแล้วก็กดค่ะ คือคุณป้าอายุเยอะแล้วด้วยอะค่ะ กดแล้วก็กระทืบไปที่หัวพยายามที่จะทำอะไรกับคอสักอย่าง เราก็มองไม่ชัดแต่ดูแบบนี้เหมือนกำลังจะปาดคอ
อืม
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าผู้ชายคนนี้มีมีดจะปาดคอเธอ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะ พระกระโดดกำแพงข้ามวัดมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะวิ่งมาช่วยจะมาจับคนร้ายภาพนี้ล่ะค่ะ มองด้านมุมด้านซ้ายมือของหน้าจอเห็นไหมคะกระโดดกันมาสองรูปค่ะ
เนี่ยมาแล้วโอ้โฮ
วิ่งแบบไม่ใส่รองเท้าเลยนะคะ
ฮะ
แล้วก็จะไปจับโจรค่ะ แล้วก็วิ่งจะไปจับโจรนะตอนนั้นโจรก็คงเห็นท่าไม่ดีแล้วเอ้าพระมาช่วยขนาดนี้ฉันหนีดีกว่า สุดท้ายค่ะ จับตัวได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านค้าติดกับวัดโขดหินที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองอุ้ยเอว่าเออยากจะไปกราบพระที่นี่เหลือเกิน
คือเรามีข่าวพระแบบนี้แล้วเราดีใจนะ
ใช่รู้สึกปลื้มปริ่ม
หลังจากที่ผ่านมาตลอดช่วงเดือน2เดือนเนี่ยโอ้โหไม่เว้นแต่ละวัน
ค่ะ ถูกค่ะเห็นไหมพระดีๆมีถมไปค่ะคุณผู้ชมคะแต่บางคนก็ไปเมาอุ้ยพระนี่คือแบบไม่สำรวมเลยนะคือจังหวะนั้นคงไม่สำรวมแล้วเอาชีวิตคนเขาขึ้นไปที่ตั้งก่อนนะคะ
ครับ ฮะ ถูกต้อง
ทีนี้ค่ะตำรวจจับได้แล้ว วันนี้ตำรวจก็มาปลอบขวัญปลอบใจกันนะคะ คนก่อเหตุชื่อว่านายนิพนธ์จันทรุมาศอายุ 55 ปีแล้วอะ แล้วก็เป็นคนเร่ร่อนเป็นคู่ปรับเก่ากับแม่ค้าด้วย บอกว่าเคยมาซื้อของที่ร้าน แล้วไม่ยอมไปจ่ายตังค์เขาว่าอ้าวคุณจะมาเชิดเงินขนาดนี้แม่ค้าก็ต่อว่าพอต่อว่าตัวเองไม่ยอมก็คือแบบว่าปะทะคารมกับแม่ค้า1 ปีผ่านไปความแค้นยังอยู่ค่ะตำรวจแกะรอยจากอะไรจากกล้องวงจรปิดค่ะ ตามจับได้ที่บ้านของเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งที่อำเภอบ้านค่าย ประวัตินี้คือโชคโชนเหมือนกันนะเคยเดิมดำเนินคดีค่ะ ประสงค์ต่อทรัพย์แล้วก็ต้องโทษมาก่อนแล้วด้วย
อืม
ตอนนี้พอจับได้ปุ๊บผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้จะปาดคอสักหน่อย
อ้าวแล้วจะทำอะไร
จะชิงทรัพย์จะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไรแบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าจังหวะนั้นพระด้านกระโดดข้ามกำแพงวัดมาช่วยซะก่อน มันก็เลยทำไม่สำเร็จแต่ดูจากภาพแล้วอะคือพยายามไปทำอะไรกับคอของแม่ค้า
ใช่
เนี่ยมันแบบดูแล้วไม่หวังดีเหมือนแบบจะฆ่าจะแกงกันเลยอะ
ฮะ
แล้วก็เหยียบไปที่ตัวเหยียบไปที่หัวแบบนี้ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจจะนำตัวค่ะผู้ต้องหาคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ดีที่จับได้เร็วคือชาวบ้านแถวนั้นเขากลัวกันมาก
เขากลัว
นี่
นี
ครับโอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
่ ค่ะ
มอบประกาศให้เลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
อ่ะดีนะ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง